ถ้าเห็นขนาดนี้เรายังฝืนเสียบสลับสาย ก็ออกจะเกินไปหน่อยละมั้ง วันนี้มาตอบหลายๆคอมเมนต์นะครับ จากคลิปก่อนหน้านี้ การที่เราเอาสาย neutral ไปพ่วงกับ bar ground แล้วค่อยออกจาก bar ground มาเข้าที่ตัว main อันนี้มันก็เป็นกฎข้อบังคับตามมาตรฐานของเขานะครับ ไม่ได้คิดเองต่อเองซะได้นะครับพวกนี้ แล้วที่บอกว่าถ้าเกิดต่อแบบนี้ แล้วถ้าเราสลับสาย N กับสาย L จากมิเตอร์ข้างนอกบ้าน จะทำให้กระแสไฟวิ่งเข้า bar ground แล้วรั่วตามโครงโลหะไปดูดคน อันนี้มันก็ไม่จริงหรอกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดต่อสลับเข้ามาจริงๆ มันก็จะ spark ให้เห็นแหละครับว่าสายมันสลับเส้น ส่วนที่มีบางคอมเมนต์บอกว่ามันไม่ spark ให้เห็นแล้วมันไม่ช็อต มันไม่ลัดวงจร แต่มันมีความร้อนที่บริเวณแท่งกาว ให้สันนิษฐานได้เลยครับ ว่าแท่งกาวอาจจะไม่ถึงดิน เพราะว่าดินที่กรุงเทพส่วนมากมันก็เป็นดินถม อาจจะเป็นขี้ปูนด้วยซ้ำไป ถ้าใช้เส้นแท่งกาวสั้น เกินไปก็อาจจะลงไปไม่ถึงเนื้อดิน ใช้แท่งกาวมันมีตั้งแต่ 50 เซน1 เมตรเมตร50 ถ้าใช้แท่งกาวพวกนี้นะครับ มันก็อาจจะลงไม่ถึงพื้นดิน เพราะฉะนั้นให้ไปแก้ไขที่แท่งกาวนะครับ ตามมาตรฐานของเขาก็ระบุมาอยู่แล้วว่าไม่น้อยกว่า2เมตร40 เซน แต่มันก็มียาวกว่านั้นนะครับ ยิ่งยาวก็ยิ่งดี ที่บอกว่าเกิดความร้อนบริเวณแท่งกาวถ้าสลับสายไฟเข้ามา ผมว่าแท่งกาวนั้นลอยอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าแท่งกาวลงดินน่ะ มันต้อง spark ให้เห็นครับ ถ้าเราสลับสายเข้ามา ไม่มากก็น้อย มันต้อง spark ให้เห็นแหละ ยิ่งถ้าค่ากาวไม่เกิน 5 โอห์มนี่ผมว่ามันช็อตแบบคล้ายๆ neutral เลย neutral กับไฟเลยแหละ ลองพิจารณาดูนะครับ แล้วถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้นะครับ ไฟฟ้าจะไม่มีทางติดมิเตอร์ให้คุณเลย ไม่ว่าบ้านคุณจะเป็นบ้านหลังเล็กหรือบ้านหลังใหญ่ ไฟฟ้าจะไม่มีทางติดมิเตอร์ให้คุณแน่นอน นี่คือจุดแรกที่ไฟฟ้าจะมาตรวจ เวลาที่เขาจะมาติดมิเตอร์ เขาจะส่งคนมาตรวจก่อน และนี่คือจุดแรกที่เขาดูเลย ถ้าตรงนี้ไม่ทำแบบนี้ คือจบเลย จุดอื่นไม่ต้องดูแล้วครับ มันเป็นมาตรฐานของเขา มันไม่ได้คิดเองทำเองขึ้นมามั่วซั่ว เดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดู อันนี้เป็นแรงดันระหว่างสายกาวกับสาย L นะครับ เห็นไหมครับ 235 โวลต์ สายสีน้ำตาลนี่คือสายไฟ ถ้าเราวัดแรงดันสายไฟกับสายกาวอ่ะ แล้วมันมีแรงดันขนาดนี้ ถ้ามันสลับสายมาเจอกันที่บาร์กาวกับแท่งกาวครับ มันก็ต้องลัดวงจรให้เห็นอยู่แล้ว มันจะสลับสายมาได้ยังไง เดี๋ยวผมจะวัดไฟกับ neutral ให้ดู อันนี้ไฟกับ neutral L กับ N นะครับ 235 เท่ากับไฟกับกาวเลย มันเท่ากันอย่างนี้มันก็ต้องลัดวงจรได้เหมือนกัน มันจะสลับสายเข้ามาจากมิเตอร์ได้ยังไงครับ เดี๋ยวผมจะสมมุติว่าตัวนี้เป็นมิเตอร์ของการไฟฟ้า แล้วผมจะลองสลับสาย L กับสาย N คู่นี้ให้ดูนะครับ ว่ามันจะสลับได้หรือเปล่า สายสีน้ำตาลนี่คือ สาย L สายสีฟ้านี่คือสาย N นะครับ ปกติจะเข้าแบบนี้ เดี๋ยวผมจะลองสลับให้ดู ว่ามันจะได้หรือเปล่า ในเมื่อภายในบ้านเรา พ่วงสายกาวกับนิวตันร่วมกันไว้ แล้วเราจะสลับขั้วที่เนี่ย ที่บอกว่าสลับขั้วแล้วจะมีกระแสไฟไหลไปที่บาร์กาวทำให้อันตราย ดูนะครับว่ามันจะสลับได้หรือเปล่า สายไฟเสียบเข้า N เห็นไหมครับ มันจะแท็บ แท็บให้เราเห็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ เนี่ย แค่นี้เราก็รู้แล้วครับว่ามันผิดขั้ว นะครับ ถ้าเกิดใครยังฝืนรู้ว่าผิดขั้วอย่างนี้เรายังฝืนสลับเข้าไปอีก มันก็ ออกจะเกินไปหน่อยแล้วมั้งครับ หรือต่อให้เรา เห็นว่าไฟแลบแป๊บๆแล้วก็ยังจะฝืนต่อเข้าไป แบบนี้ สุดท้าย เบรกเกอร์มันก็ทริปอยู่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตึกเล็กตึกใหญ่บ้านเล็กบ้านใหญ่ทั้งหลายแหล่ มันก็ต้องต่ออย่างนี้ทั้งนั้นแหละครับ ถ้าเป็นบ้านก็จะต่อแบบนี้ แต่ถ้าเป็นพวกตึกพวกอะไรเขาก็ต่อที่ตู้ MDB แต่สำหรับ ทุกอาคารทุกบ้านจุดแรกที่ตู้เมนของเราจะต้องต่อแบบนี้ ทุกสถานที่นะครับ มันไม่ได้คิดเองทำเองมั่วซั่วนะครับของแบบนี้ มันก็ต้องทำตามกฎมาตรฐานของเขาที่ระบุมา ตามข้อกำหนดและข้อบังคับในปัจจุบัน